รอมานุรหีมสวัสดีครับ ผมสมภพนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Maxis Product นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับ คือตัว Maxis Fiber Rebar นะครับ ตอนนี้เริ่มประชาสัมพันธ์ไปเยอะแล้ว แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากว่ามันคืออะไรใช้งานยังไงเลยครับ วันนี้ผมจะมา present ให้ดูนะครับ น่าจะเป็นไฟล์ที่เข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับตัวนี้นะครับไฟล์ present ของเราโลโก้เราก็สื่อว่า สินค้าวัสดุมันออกมา มันจะแข็งแรงไงเหมือนการทำเชือกครับนี่ไฟล์ present ของเรา ชื่อวัสดุมันคือนี่ครับ GFRP นะครับ มันย่อมาจากคำว่า Glass Fiber Reinforced Polymer นะครับ ประวัติของ GFRP เป็นไงครับ GFRP เนี่ยปกตินานแล้วนะครับในอเมริกาหรือแคนาดาเนี่ยเขาจะใช้ในธุรกิจ เครื่องบินนะครับหรือธุรกิจเรือนะครับที่เขาต้องการวัสดุที่แข็งแรงนะครับแต่มีน้ำหนักเบา นะครับแล้วก็บริษัท Godiag เนี่ยครับ FRP Rebar เนี่ย ในปี 1996 ครับเขาได้ เริ่มพัฒนาตัว GFRP ออกมาเป็น rebar ครับเมื่อสร้างสะพานที่อเมริกานะครับตอนนี้ แล้วก็ สะพานแล้วเสร็จ 1996 นะครับ ตอนนี้มันใช้งานมา 25 ปีแล้วครับ เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ต่อไปก็ มาดูว่า why choose GFRP fiber rebar ทำไมเราถึงใช้ GFRP หรือ fiber rebar แทนเหล็กนะครับ อันนี้ภาพตัวอย่างงานในต่างประเทศนะครับ มันก็มีลักษณะโค้งได้นะครับ ใช้งานเหมือนคอนกรีตเสริมเหล็กทั่วไปนะครับ มีขนาดต่างๆ มากมาย ลักษณะมันจะเป็นลักษณะป้องอ้อยนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการทำให้ดูต่อไป เหตุผลแรกเลยครับที่เขามาใช้เมื่อก่อนหน้านี้เราโชว์ไปเรื่องสะพานนะครับ คือเรื่องสนิมครับหรือ corrosion นะครับ corrosion การกัดกร่อนนะครับ เรื่องสนิม เป็นเหตุผลหลักที่ ไฟเบอร์รีบาร์มันถูกผลิตมาครับ ตอนนี้เรามาความเข้าใจของ corrosion ก่อนนะครับ ที่มันจะโจมตีคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ วิทยากรหลายท่านบอกว่าเหล็กเส้นเนี่ยเมื่ออยู่ในคอนกรีตแล้วเนี่ยไม่โดนความชื้นแล้ว เพราะมันมี covering อยู่ นะครับ ไม่จริงนะครับ เหล็กเนี่ยมันโดนความชื้นตั้งแต่วันแรกที่มันสัมผัสคอนกรีตเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคอนกรีตมีน้ำผสมอยู่ครับ แล้วมันเริ่ม corrosion แล้วก็คอนกรีตมีรูพรุนนะครับ ความชื้นเข้าได้ ระยะเวลาผ่านไปผ่านไปมันจะเริ่มกินกินเข้าไปนะครับ เหมือน ในภาพนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างก็เราคงเคยเห็นกันครับพวกสะพานเสาหรืออาคารที่ใกล้ทะเลครับมันก็ จะมีปัญหาสนิมแบบนี้นะครับพอเริ่มสนิมเยอะขึ้นคอนกรีตก็จะหลุดล่อนออกมานะครับโครงสร้างก็จะเฟลในที่สุด อันนี้เป็นตัวอย่างอาคารอันหนึ่งที่แคนาดานะครับมันพังลงมาครับ นะครับก็เขาพบว่ามันเกิดจากสนิมกัดกร่อนนะครับ ทำให้อาคารพังลงมานะครับอันนี้เราก็มีภาพอยู่แม้แต่เหล็กเนี่ยเราแค่กองเก็บนะครับที่ ไซต์งานก่อสร้างเนี่ยมันก็เป็นสนิมแล้วครับ รวดเร็วมากครับ แล้วก็อีกผลหนึ่งนะครับเป็นความคิดผมเองครับ ผมว่า โลกพลังงานต้นทุนพลังงานของโลกเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยครับ วัสดุที่มันต้องใช้พลังงานในการผลิตมหาศาลเหมือนการทำเหล็กเส้นเลยครับการถลุงเหล็กการหลอมเหล็กเนี่ยครับมันใช้พลังงานสูงมากเลย ซึ่งมันไม่ผลดีต่อโลกเลยแล้วก็คอสของการใช้พลังงานในอนาคตครับ ไม่ว่าเราจะดูกราฟอะไรในโลกนะครับสถิติพลังงานเนี่ยมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีวันลงครับ ตอนนี้มาดูข้อดีนะครับโพนะครับ ไฟเบอร์รีบาร์เนี่ย GFRP เนี่ยมีน้ำหนักแค่ 25% ของน้ำหนักเหล็กในขณะที่เท่ากันนะครับ มันไม่กัดกร่อนไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่เป็นสื่อกระแสไฟนะครับไม่เป็นสื่อไฟนะครับ ไม่เป็นสื่อกระแสแม่เหล็กนะครับอันนี้ข้อดีก็คือ พวกสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณสื่อสารไฟเบอร์ออปติกอะไรต่างๆมันจะไม่รบกวนเหมือนเหล็กนะครับ มันแข็งแรงกว่าเหล็กเนี่ย2 เท่าในขนาดที่เท่ากันนะครับ อย่างน้อยนะครับ แล้วก็ zero maintenance นะครับก็คือไม่ต้องไปดูแลรักษาอะไรมันเลยนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับเนื่องจากการผลิตมันเนี่ยไม่ได้ปล่อยสารคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศมากเท่าการถลุงเหล็กนะครับอันนั้นเป็นเหตุผลหลักๆแล้วก็จะมีเหตุผล ย่อยๆมากมายนะครับที่ ไม่กระทบต่อสิ่งปล่อยสารพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ใช้แรงงานน้อยกว่าครับ เนื่องจากเหตุผลด้านบนครับอย่างเช่นน้ำหนักนะครับมันเบากว่าไม่ต้องดัดงอเหมือนเหล็กนะครับแล้วก็ ขนส่งอะไรเงี้ยครับก็ จะใช้แรงงานได้น้อยกว่า การทำงานก็จะน้อยกว่าเร็วกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยปรับตามที่เราต้องการได้ครับ เราตัดสามารถตัด ตามขนาดที่เราจะใช้เช่นเรามีคาน 15 เมตร หรือ warehouse ที่เรายาวไป 20 เมตร หรือ 50 เมตรอะไรเงี้ยถ้าเราซื้อเหล็กเส้น 10 เมตรเราก็ต้องมาทาบทาบทาบต่อไปเรื่อยๆครับอันนี้เราสามารถตัดยาวเป็นเส้นเดียวได้เลย แล้วข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ save space นะครับ easy transport นะครับ ก็คือมันงอได้นะครับ 4 มิลถึง 12 มิลมันสามารถงอเป็นม้วนได้นะครับ ก็คือขนส่งได้ง่ายขึ้นนะครับ ลูกค้าเราบางคนเนี่ยซื้อม้วนหนึ่ง200 เมตรคล้องไหล่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยนะครับก็ซื้อแต่บางคนก็เอารถเก๋งมาครับใส่วางที่เบาะหลังได้ นะครับ อีกอันหนึ่งครับที่เราไปคุยกับไซต์งานต่างๆมา ก็คือทางผู้รับเหมาเจ้าของบ้านอะไรก็ดีเนี่ย เขาบอกว่าข้อดีอันนี้เขาจำได้แม่นเลยครับ มันไม่หายฮะมันไปขโมยไปขายไม่ได้นะครับ ตอนนี้มาดูข้อเสียนะครับ con นะครับ มันเปราะครับ มันค่อนข้างเปราะครับ แต่ก็มีความเหนียวของในตัวมันนะครับ แต่มันงอเหมือนเหล็กไม่ได้นะครับ คือมันซ่อมไม่ได้ ถ้ามันมีความเสียหายขึ้นมาเหล็กมันตัดต่อทาบเชื่อมอะไรได้นะมันซ่อมอาจจะลำบากนิดนึงอาจจะต้องมีระยะทาบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหน้างานเนี่ย on-site มันค่อนข้างจำกัดครับ ทุกอย่างการงอ การดัดหรืออะไรเงี้ยควรต้องทำมาจาก โรงงานนะครับ มันไม่สามารถมางอเองหน้างานได้นะครับดังนั้นระยะต่างๆมันค่อนข้างแม่นยำนะครับ ช่างเราอาจจะ ต้องใช้เวลาปรับตัวกับมันนิดนึงครับนะครับ เรื่องเทคนิคต่างๆเนี่ยมันคล้ายๆเหล็ก แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็อาจจะทำความเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ ครับ อันนี้ก็ตัวอย่างเขายกกันนะครับ น้ำหนักมันเบาครับ แล้วก็ ใช้งานร่วมกับเหล็กเส้นนะครับ อันนี้ก็ภาพใช้ ร่วมกับเหล็กเส้นในส่วนที่มันงอ นี้เสาเข็มก็ใช้ได้นะครับ How it made ครับ ก็คือมันผลิตมายังไงนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ที่อันนี้เครื่องส่วนใหญ่เครื่องมันจะมาจากรัสเซียนะครับ อันนี้เป็นโรงงานที่แคนาดานะครับ วิดีโอก่อนหน้านี้เป็นที่รัสเซีย ครับ ตอนนี้มาดูของเรานะครับ maxis GFRP นะครับ สี turquoise นะครับ อันนี้ก็คือ มันก็คล้ายๆการทำเชือกครับ เส้นใยไฟเบอร์นะครับ ผสมกับเรซิน ตอนนี้เราผสมให้มันเป็นสีเขียว ซึ่งเป็นเอกให้เป็นเอกลักษณ์ของยี่ห้อเราเองของแบรนด์เราเองนะครับ นะครับ อันนี้ก็คืออีกด้านของการผลิตครับ มันก็จะเป็นเส้นใยไฟเบอร์หลายๆเส้นเนี่ยมารวมกันนะครับ ให้มันเกิดความแข็งแรงรับแรงดึงได้ดีนะครับ How it used นะครับ มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ ครับ อันนี้ภาพการขนส่งครับ เห็นไหมครับ มันเป็นม้วนในม้วนหนึ่ง 200 เมตรบ้าง 100 เมตรบ้างครับ คนก็ยกได้ รถกระบะคันหนึ่งมันได้ ประมาณ100ม้วนถึง 120 ม้วนนะครับ รวมๆกันแล้วก็ประมาณเกือบเท่ากับเหล็กเส้น 20,000 เมตรครับ ถ้าเป็น 20,000 เมตร โอ้โห เราขนส่งเป็นเหล็กนี่ขนส่งกันใช้เทรลเลอร์มหาศาลเลยครับ ส่วนภาพซ้ายเนี่ยก็คือ เส้นที่มีขนาดใหญ่กว่า 12 มิลมันม้วนไม่ได้ครับ เราต้องตัดเป็นเส้นตรงนะครับ ครับ โอเคครับ อันนี้ก็งานทำลานจอดรถนะครับ ก็จะเป็น 9 มิลไปปลูกกันนะครับ ก็วิธีการทำงานก็เหมือนเหล็กเส้นนะครับ อันนี้ ช่วงที่เราทดลองการทำปลอกนะครับ ปลอกก็ทำได้วัดออกมาเป็นสไปรัลครับ เป็นขดๆๆเป็นเรียงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อาคารที่สมุทรสาครนะครับ อยู่บนทะเลเป็นน้ำก่อยนะครับ ใกล้ทะเลนะครับ ก็ ทางเจ้าของโครงการเขาจำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับเพราะเกิดปัญหาสนิมอาคารผุก่อนหน้านี้ครับ อันนี้ก็มีทั้งเหล็กตัวเมนและเหล็กปลอกครับ เป็นไฟเบอร์รีบาร์นะครับ อันนี้ก็ภาพตัวอย่างครับ คานเทพื้นนะครับ slab on beam นะครับ ก็คือเทพื้นร่วมกับคานไปเลยนะครับ อันนี้เรายังใช้เหล็กปลอกเป็นเหล็กอยู่ผสมกันนะครับ อันนี้ก็ตั้งแบบหล่อเทงานบนทะเลนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างการผูกเหล็ก อันนี้น่าจะ 9 มิลนะครับทำเทพื้น slab on beam นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็น wire mesh ครับ เทพื้น slab on ground นะครับ ก็คือใช้ wire mesh ได้น้ำหนักทั้งหมดลงที่ดินบดอัด นะครับ อันนี้เราทำเป็นสีเขียว นะครับ อันนี้เป็น wire mesh ซึ่งถักกันมาเป็นตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้น่าจะ 4 มิล at 20 นะครับ อันนี้เป็นตัว wire mesh ก็จะมาเป็นม้วนๆใหญ่ๆนะครับ อันนี้ม้วนหนึ่ง200 เมตร 300 เมตรมั่งเลยลูกค้าซื้อเราก็มาตัดแบ่งขายนะครับเขาจะใช้กี่เมตรแล้วก็กลิ้งไปตามถนนแล้วก็ตัดเอานะครับ อันนี้เราก็มีหลายสีครับกำลังก่อนหน้านี้ก็ทดลองอยู่หลายสีอยู่ อันนี้ทำคานเสานะครับ ก็ ไฟเบอร์รีบาร์เขาจะเป็นเส้นสี turquoise นะครับ ก็คืออันนี้ยังใช้ร่วมกับเหล็กอยู่ตัวอย่างนะครับ อันนี้ คานนะครับ ครับตัวอย่างคานก่อนตั้งแบบนะครับ ใช้เหล็กปลอกเป็นเหล็ก อันนี้เป็นงานลูกค้าเรานะครับ เขาเอาไปทดลองทำแผ่น precast ครับ งานหมู่บ้านนะครับ ก็ใช้ตัว wire mesh ด้วยครับ 4 มิล at 20 นะครับ ตัวเส้นสีขาวๆนะครับ แล้วก็ใช้เสริมเป็นตัว 9 มิลครับ 9 มิล เป็นเส้นตรงเนี่ยครับ เสริมตามจุดต่างๆนะครับ ตามภาพนะครับ แล้วก็สีเหลืองนี่คือท่อไฟนะครับ ครับถ้าดูชัดๆ อันนี้เป็น 4 มิล at 20 ครับ wire mesh แล้วก็เสริม 9 มิล นะครับ อันนี้ก็คือการหล่อเทครับ สามารถเดินช่างสามารถเดินทับเหยียบได้ครับ ครับอันนี้ก็หล่อแผ่น precast เหมือนกันนะครับ อันนี้เขากำลังทดลองว่าใส่โฟมเข้าไปด้วยครับเพื่อลดน้ำหนักแผ่นให้น้อยลงครับลด ซึ่งตัวไฟเบอร์ก็ช่วยลดน้ำหนัก แผ่นลงแล้วจากการเบาเนื่องจากเบากว่าเหล็กแล้วก็ใส่โฟมเพิ่มไปนะครับมันก็จะน้ำหนักแผ่นลดลง ต้นทุนลดลงนะครับแล้วก็น้ำหนักอาคารโดยรวมลดลงด้วยลูกค้าเจ้าของการเขาคิดว่าเขาไปสามารถลดเสาเข็มได้นะครับหรือฐานรากนะครับ อันนี้คือการยกแผ่นนะครับ
ยกขึ้นมายกขึ้นมาขึ้นนี้ขึ้นนี้
ครับแผ่นอันนี้ก็หล่อไว้ 16-18 ชั่วโมงครับ เมื่อกี้แผ่นพื้นอันนี้เป็นแผ่นผนังครับ มีทั้งพื้นและผนังนะครับอันนี้แผ่นผนัง แผ่นพื้นจะยกขึ้นตรงๆครับ อันนี้แผ่นที่เราเสริมโฟมไว้ครับอันนี้คือแผ่นที่เราเสริมโฟมไว้ก็ไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ไม่แคบ อันนี้ตัวอย่างงานเสาเข็มนะครับเราสามารถดัดเป็นสไปรัลได้นะครับเข็มเนี่ยมันลงไปอยู่ในดินนะครับเนี่ยครับอันนี้คือเข็มเจาะ diameter 35 ที่เราใช้กันนะครับ ก็จะลึก 21-22 เมตรเนี่ยเราสามารถตัดเป็นเส้นเดียวเลยก็เหล็กไม่ต้องทาบนะครับ อันนี้ในภาพก็คือสไปรัลเขายังใช้เป็นเหล็กอยู่มันจะช่างอย่างที่บอกว่าคือช่างอาจต้องปรับเปลี่ยนเทคนิคการทำงานนิดนึงครับ ถ้าอันไหนยังไม่คล่องก็ใช้ร่วมกับเหล็กไปก่อนนะครับ อันนี้ต้นทุนตัวเหล็กยืนเนี่ยมันก็ถูกกว่าเหล็กอยู่แล้วแล้วก็ความยาวที่ไม่ต้องทาบนะครับแล้วข้อดีก็คือมันอยู่ในดินเนี่ยมันมีความชื้นตลอดเวลาครับเสาเข็มก็มีอายุการใช้งานยาวนานมากขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องสนิม อันนี้ตัวอย่างกำแพงกันดินนะครับ ก็ใช้เป็น9มิลตัวทั้งตัวตั้งและตัวนอนนะครับ กำแพงกันดินนะครับ อันนี้คลองชลประทานนะครับก็ของคอนกรีตที่อยู่กับน้ำเหมือนกันผมว่ามันเหมาะมากนะครับ ใช้เป็นไวเมดครับ อันนี้ภาพเสาเข็มนะครับก็คือหยอดลงไปเลยนะครับ20 กว่าเมตรได้เลยครับ อันนี้เหล็กปอกครับนะครับอันนี้เราก็มีทำสต็อกไว้หลายขนาดเหมือนกันเช่นคาน20 40 25 50อะไรเงี้ยครับที่ใช้กันเยอะนะครับแต่ส่วนขนาดอื่นเราสามารถพับได้ครับก็จะเป็นสไปรัลชุดหนึ่งประมาณ25ปอกครับ นะครับอันนี้พาไปดูแล้วทีนี้เป็นไวเมดนะเป็นเส้นแล้วก็เป็นปอกนะครับก็ค่อนข้างจะครบองค์ประกอบที่ใช้ใน งานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กทั่วไปนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ งานแผ่น precast ที่เขาจะหล่อสำหรับอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็คืออันนี้จะอธิบายว่า how to maintain concrete to last 100 years งานรถไฟใต้ดินเนี่ยเขาต้องเป็นต้องใช้ว่าอุโมงค์เนี่ยมันอยู่ในดินนะครับ ลึกลงไป 20-30 เมตร 50 เมตร 100 เมตรก็มีนะครับมันมีความชื้นสูงมากครับถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะเกิด corrosion นะครับเป็นสนิม มันทำให้อุโมงค์เนี่ยมันมีอายุการใช้งานสักประมาณ 50 ปีนะครับแต่ถ้าเขาเปลี่ยนจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์เนี่ยมันจะทำให้คอนกรีตอุโมงค์ไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย อายุยืนยาวขึ้นถึง 100 ปีครับ อันนี้ตัวอย่างการทำรถไฟฟ้าใต้ดินที่แคนาดาครับ
Than steel. A fraction of the weight of steel. Reduces dead loads. Better concrete confinement. V-Rod is used to reinforce slurry walls or caissons in soft eye areas. Tunnel boring machines cut through GFRP.
Tunneling applications in the global market is actually very exciting. All of the cities are growing. There's no room to go above ground, and in the transits and LRTs, as well as sewers and transportation, there's going to be more and more tunneling done. And these are large-scale projects.
The only manufacturer in the world to produce all three grades of GFRP, 40, 50, and 60 GPA. All bends comply with 50 GPA minimum and anchor heads in 60 GPA.
อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือการทำรถไฟฟ้าใต้ดินมันต้องทำผนังกันดินไว้เป็นช่วงๆครับแล้วหัวเจาะมันจะ
How strong it was.
ยิงทะลุออกมาซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยหัวเจาะมันจะเสียหายได้ครับถ้าเป็น GFRP ก็คือเขาจะเจาะได้ง่ายขึ้นตามภาพเมื่อสัก
Bar quarter of the weight of steel.
ครู่นะครับ
So installation crews will be able to do the install, do the placement with less fatigue, and the whole process will go much easier.
And the process also goes much faster. Reduced worker fatigue means fewer worksite injuries and fast-track schedules can be maintained. Bar certs verify compliance with high QC requirements.
We have different grades of GFRP according to the CSA 807. So what we're able to do is actually, in terms of design, working with the consultants to optimize the design using the appropriate grades depending on the soil conditions. They developed, for example, continuous spiral reinforcing with the GFRP, which most of the other suppliers only do circular ties. We're getting better performance out of that. We also provide a number of reinforcing dowels, smooth dowels for load transfer in concrete paving, or even in the case of tunneling under runways, etc. Now we have a ready-made solution using V-Rod.
I think that more and more projects are going to be reinforced with fiberglass. I see already the changes within the Ministry of Transportation here in the province of Ontario, where they've already outright banned the use of epoxy coated, which was their first line of defense against corrosion. Now it's fiberglass. The structure is reinforced with fiberglass, not steel, that the only limiting factor on the durability or the length of life will be the concrete, not the reinforcing. And up to this point in time, through every structure that's been built, it's been the reverse, where the steel was given up and caused the concrete to fail. People coming to me with looking for solutions to corrosion issues, and we have that answer, which is V-Rod.
V-Rod is non-corrosive and non-conductive. It is perfectly suited to use in sensitive areas or where there may be electric or magnetic conductivity concerns.
You cannot corrode this bar, so you will get 100 plus years out of a structure's life.
We'll work with the teams on the site all the time. We'll never just drop the bar off and leave it there. Our contracts are typically with the rebar fabricators, so we work with them tightly to make sure it's delivered properly. Again, it provides support that we are not leaving them on their own, and they can be confident on the go forward and using this on many of the other upcoming tunneling projects.
This is installed, this is safe to use.
ครับสไลด์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่า ทุกคนที่ดู วิดีโอนี้จะเข้าใจ GFRP มากขึ้นนะครับ ก็หลักๆขอสรุปอย่างนี้ครับ GFRP ใช้กับงานคอนกรีตเสริมเหล็กได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรายังแนะนำให้ใช้กับงานทางราบอยู่งาน Infrastructure นะครับ ถนนนะครับ Warehouse นะครับ พื้นลานจอดรถนะครับกำแพงกันดินนะครับคลองชลประทานนะครับ แล้วก็งานที่เป็นชั้นกาวนะครับ slab on ground slab on beam ได้ครับ beam ground beam ได้ครับ ฐานราก footing เสาเข็มได้ครับ อันนี้เรายังไม่แนะนำให้ใช้ในอาคารที่สูงขึ้นไปนะครับ เนื่องจาก detail ต่างๆ ในการทำเนี่ยมันต้องใช้การพัฒนาจากวิศวกรเราอีก สักระยะหนึ่งนะครับ เนื่องจากการพับงอ detail ต่างๆ การ beam เข้าหัวเสาอะไรเงี้ยครับนะครับ ที่มันเหล็กมันงออะไรเงี้ยครับ GFRP มันยัง ต้องพัฒนาอีกนิดนึงนะครับ ถึงให้มั่นใจเพราะโครงสร้างพอเรามันขึ้นชั้น 2 มันจะมีความ กระทบต่อความปลอดภัยต่อชีวิตนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ